โรคจะซับซ้อนเพียงใด ค่ารักษาจะสูงแค่ไหน ขอแค่คุณเป็นคนไทยที่มีสิทธิบัตรทอง หรือ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค ก็ไม่จำเป็นต้องกังวลอีกต่อไป ผู้ที่มีสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือที่รู้จักกันในชื่อสิทธิบัตรทอง หรือสิทธิ สามสิบ บาท สบายใจได้ แม้ว่าจะเจ็บป่วยด้วยโรคที่มีค่ารักษาพยาบาลและค่ายาแพงเท่าใด ก็ไม่ต้องกำเงินหมื่น เก็บเงินแสนไปจ่ายค่ารักษาอีกแล้ว นั่นเพราะสิทธิประโยชน์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ครอบคลุมการรักษา โรคที่มีค่าใช้จ่ายสูง โรคราคาแพง หรือโรคเรื้อรัง ไม่ว่าจะเป็น โรคมะเร็ง โรคหลอดเลือดสมองตีบ แตก ตัน โรคหัวใจ โรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย โรคหายาก โรคปอดระยะสุดท้าย รวมถึงผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ด้วย สำหรับการรักษา ครอบคลุมตั้งแต่การตรวจวินิจฉัย เวชภัณฑ์ ยา อวัยวะเทียม และอุปกรณ์ทางการแพทย์ ตัวอย่างเช่น การผ่าตัดสมอง การผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจ การปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ หรือเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิต การผ่าตัดรักษาข้อเข่าเสื่อม การผูกถ่ายตับ การผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตา การรักษาเฉพาะโรคที่เกิดจากการดำน้ำ การรักษาด้วยออกซิเจนความดันสูง และอื่นๆอีกจำนวนมาก หากมีอาการเจ็บป่วย ก็สามารถเข้าถึงการรักษาได้ทันที เพียงแค่พกบัตรประชาชนใบเดียว แล้วเดินทางไปรับการรักษาที่สถานพยาบาล หรือหน่วยบริการประจำตามสิทธิได้เลย แต่หากมีอาการเจ็บป่วยต่างพื้นที่ สามารถเข้ารักษาได้ที่สถานพยาบาลของรัฐทุกแห่ง หรือหน่วยบริการเอกชนที่เข้าร่วมกับสปสช ดูรายชื่อได้ที่เว็บไซต์ สปสช ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอช เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทรสอบถามได้ที่สายด่วนสปสช หนึ่งสามสามศูนย์ หากไม่รู้ว่าสถานพยาบาลประจำของตนเองอยู่ที่ไหน หรือต้องการเปลี่ยนสถานพยาบาลเพื่อให้ใกล้กับที่พักอาศัยปัจจุบันที่สุด ก็สามารถทำได้ง่ายๆ ถึง ห้า วิธี หนึ่ง แอปพลิเคชัน สปสช เมื่อลงทะเบียนแล้ว ให้เลือกเมนูตรวจสอบสิทธิ หรือเปลี่ยนหน่วยบริการ สอง ไลน์ สปสช พิมพ์ Line ไอ ดี at sign เอ็น เอช เอส โอ โดยไปยังเมนูตรวจสอบสิทธิ หรือเปลี่ยนหน่วยบริการด้วยตนเอง สาม เว็บไซต์ สปสช โดยไปยังเมนูสำหรับประชาชน และเลือกตรวจสอบสิทธิหลักประกันสุขภาพ สี่ สอบถามผ่าน เฟซบุ๊ก สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ห้า โทรสายด่วน สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ โทรฟรี พร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าโรคจะซับซ้อนเพียงใด ค่ารักษาจะสูงแค่ไหน ขอแค่คุณเป็นคนไทยที่มีสิทธิบัตรทอง หรือสิทธิ สามสิบ บาท ก็สามารถเข้าถึงการรักษาได้ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ด้วยสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เพื่อคนไทยสุขภาพดีทั่วหน้า